ป่าหลังบ้านเห็นแล้ววะ ป่าหลังบ้านนะมันนี่แต่ว่าเป็นสั้นๆแนวนี้ โอเคไปเบิ่งกัน ดอกแรก ผึ้งแดงหลังบ้าน เจ้า อันนี้มันแสบนะวะมันแข็งๆแล้วตัดขาที่หลังอันไหนเพราะว่า มันมีมองตั้งขากล้อง ดอกที่สามหลังบ้าน เราจะไปตัดขา กันเนาะ โอเคไปต่อ ยังไม่ทันตัดสี่หลังบ้าน จ้ะงามเลย มันใส่ถุงมือเลย ดอกที่ห้าจ้า โอเคอยู่ หาดอกอะไรยังหันตัดขาให้เบิ่งอยู่ กำลังสิขึ้นตัวมาตัวแม่ ดอกนี้ก็งาม สองดอกงามงามกำลังสิออก อีกดอกหนึ่ง งาม ดอกหนึ่ง โอ้ย กำลังสิออกอยู่ในหมอด เช่าเช่าเช่าแค่จ้ะก็ ก็ได้อยู่ งามคือกันโอ้หันตัดขายพี่น้องเบิ่งสิขึ้นนี่จะดอกตะมุตะมิ ดอกหนึ่ง ดอกน้อยๆดอกจ้า โอ้ย บ้านตัดขาให้ดูนะคะ เพื่อนจะเก็บก่อน ตัดขาทีเดียวเด้อ โอ้ย กำลังสิออก อีกดอกหนึ่ง
จ้ะพี่พ่อ ทำกันในลายดอกเมื่อกี้นะ โอ้ยบ่ซูมเลย ตัดแบบฟ้าวๆ ดอกแรก บ่มีหนอนดอก จักที่
ตั้งยากได้มาสิ งามอยู่เด้ โอ้ย ไปละ อืม เมื่อยหย่อน เมื่อยหย่อนปีนเขา มันสั้นแต่หลังบ้าน บ่คือทางอื่น ย่างก็สิเมื่อยจักหน่อย อัน เจ้าที่นอนว่ามีแต่เจ้าที่หลาย จ้ะพี่น้องจ้าพุ่นน่ะจากขึ้นไปข้างบนให้แม่ตัดขาทีละดอกให้เบิ่ง เลี่ยงกันขึ้นหาดอกมั้งคิดว่านะ ดอกเตี้ย ดอกสอง ตาสีม่วงไปน้ำเด้ ตัดขาไปแล้วก็ตา กล้องคอยสิตั้งได้บ่ล่ะจ้ะ สองสองดอกนี่ ข้างบนอีก สามมั้งตั้งเรียงกันอยู่ ได้ ข้างๆน้ำ ให้แม่มองเห็นข้างบน ก็ไม่ พุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะสี่ดอก สี่ดอกจ้ะสี่ดอกข้างบน นะ เห็นไหม นี่ดอกหนึ่งโอ้ ขากล้องข่อย เอาขานี้ไปเอา จ้า อีก อีกสอง เราจะไปตัดขาพร้อมกัน ดอกหนึ่งอยู่ข้างบน ยังมีอยู่นี่ดอกนึงขามัน ขามัน <laughs> ขามันเนี่ย นี่กำลังสิขึ้น อึบ นี่ดอกนึง หาหกดอกติดกันนะ โอ้นี่ดอกนึงคิดว่าเห็น แวบๆแต่บ่รู้ว่าแมนบ่ แมนอยู่ <laughs> แล้วจะไปตัดขาเธอเดียว เอาป่ะ จะไปตัดขา เนี่ยว่าไงล่ะ อีกสองดอก เพิ่งแดง ตัดขาร่วมกันนะจ๊ะเด้อ งาม ได้หาหกดอกหันนี่ย่างผ่านหันนี่ เหยียบจ้ะคัดกันมากจังหน่อย ดีที่ว่าไม่เป็นอะไร เบรกเกือบไปท่าน โอเคได้สิตัดขาส้มที่พอตะกี้ เห็ดไม่มีหนอนค่ะปีนี้งามมาก ถึงดอกนางสิบ่งามแต่ขาก็งามจ้ะ เห็ดแดงที่แม่พอตะกี้ ที่พ่อน้ำกันด้วยเลยตัดขาเนาะ สี่ห้าดอกตะกี้ ได้อยู่ค่ะ เห็ดปะการังก็หลายหลายพี่น้อง แต่แม่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง สิได้หาดอกน้ำกันนะน้อยๆ เห็ดแดงที่เหยียบแล้วแต่เบรกทัน เฮ้ยตะเปาะอยู่ โอเค อ๋อนี่ นี่อีกหนึ่งดอก ยังไม่ได้ตัดขาให้ดู โอเคอยู่จ้ะแข็งปัก แค่นี้จ้ะวางเฮ็ดปากการ่างจีแม่พอหลายหลายแต่แม่เก็บเป็นบางอันไปไปย่ำจ้ะโอเคจ้ะไปต่อ เขาบ่ นางน่าจะแก่เพราะว่าน่าจะได้อยู่มั้งได้อยู่ ได้อยู่จ้ะก็แม่นมันกำลังสิเกิดน้อยหน่อย ตะเหมาะอยู่ แดงดอกนี้จ้ะ นั่นคือเกิดแนวนี้ออโซ่มันเป็น หากไม้พี่น้อง หากไม้เบิ่ง เพิ่นก็ได้เป็นแนวนี้ เกิดใส่บ่เกิดมาเกิดแต่หากไม้เนาะ ตาเคยแนมหาเห็ดไว้เลย ตัดขาไปนำตาก็ส่อง ใช่ป่ะ อายุปิดหูไว้นะกัน โซ่ ข้างบนว่าแมน ย่างต่อให้แม่เห็นแวบๆมาเห็นนี่ อยู่ในป่านี่ น่ะ ชีแดงๆ ผ่านมามันหันไง เบิ่งกัน ได้บ่คะ แค่อยู่ โอ้พุ่นว่าดอกนั่งอยู่ข้างบน ดอกนี้งาม มาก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  ไม่ไงโอ้ใบไม้ โอเคอยู่ได้อยู่ เอาหั่นเถาปันใด เอาคาเอาคาหนีบ เดี๋ยวค่อยใส่ขาให้สองดอกที่ได้ตะกี้เบิ่งขานั่งก่อนจ้ะ แม่คิดว่าน่าสิได้อยู่เพราะว่า โอเคอยู่ ดอกนี้สิ ดอกนี้เป็นล่าพี่น้อง ตอนนี้หนีบแต่ว่าโอเคอยู่ได้อยู่ ให้เล็บออกขางาม ใช่จ้ะ ได้ได้แกง อันนี้ก็โอเคอยู่ ได้อยู่ โอเค ต่อ สิย่างออกเมื่อแล้วเด้ ไป ป้าสิย่างออกเมื่อแล้วค่ะแต่ว่า มาพ้อ เบิ่ง พุ่นน่ะสองดอกหนึ่งตะมุติมีอยู่ นี่แม่อ่า เบิ่งจ้าเบิ่ง กำลังสิว่าสิย่างออกเมื่อแล้ว โดนแทะค่ะโดนแทะ สี่ดอกก็สิตัดขาให้เบิ่งว่าสิย่างออกเมื่อแล้ว เพราะมัน เมื่อย <laughs> เมื่อยแล้ว พอใส่ ปีนี้ กินเห็ดอย่างสบายใจเลยจ้ะบ่มีหนอน แบบ หนอนเจาะเลยหาบ่มีเลยเนี่ยบ่ค่อย ว่ามีแบบบ่ทันเห็นหนอนเจาะอยู่เลยแต่เฮ็ดคลิปมา มีแต่หอยกินกับอั่น กับแมงกุดจี่นะ แต่ว่า แต่ว่าหนอนบ่มี อากาศมันเย็นนำเนี่ยจ้ะมันก็เลยบ่มีหนอน เป็นจั่งซี้ทุกปีคือสิดีคิดว่า เบิ่งบ่มีหนอนในขาตัน ติ๊ก หนอนไม่กินเลยค่ะปีนี้ แต่ว่ามีแต่ ตัวทาส กับเป็นล่าสีเหลืองๆนะอันนี้ก็ตัวทาสแทะนั่ง โอเคจ้าเบิ่ง เต็มกระตาแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะที่แม่สิเมื่อล่ะร่วมหลายอย่างจ้ะมื้อนี้ โอเคจ้ะจ้ะพออีกแล้ว แม่ว่าสิเมื่ออีกแล้วหันก็พออีกเบิ่ง โอ้ความขาของนางได้อยู่ งามๆอยู่ โอ้ยได้จ้ะได้ สวยอยู่นะคะ ถือว่าโอเคได้จ้ะหลังบ้าน ไม่หวานสิบ่มีแหมมันขึ้นก็ได้สิขึ้นหลายอยู่จ้ะคิดว่านะ พอดอกน้อยๆเห็นหลายเติบ โอเคจ้าแล้วสิเล่มต่อ อยู่เฮือนเด้อพี่น้องจ้ะ โอเค นี่แม่นบ่เนี่ย บ่แม่นบ่รู้คือกันบ่แม่น โอเค พออีกแล้วจ้ะ กำลังสิย่างออกเมื่อนางก็กำลังสิขึ้นเด้อพี่น้องจ้าเบิ่งมันบ่งามหรอกแต่มันโดนแทะนี่ไง จอดทีแต่ว่า แต่ว่ากำลังสิขึ้น ตะมุตะมิแหม ของมื้อนี้วันที่หก ตุลาคมวันอาทิตย์ เฮ็ดหลายอย่างร่วมกันมื้อนี้ โอเคจ้าสวัสดีจ้า